ตอนนี้นะครับช่างก็กำลังจะเริ่มนะครับ ตัดผมนะครับเป็น รองทรงกลางนะครับ
อ๋อต้อง
ช่างชื่อช่างอะไรครับเนี่ยชื่ออะไร
โอช่างโอ๊ตครับ
ช่างโอ๊ตนะครับมาจากที่ไหนครับเนี่ย
ลำลูกกาคลอง7ครับ
โอเคดูเลยครับตัดสบายๆเลยนะครับเหมือนกับตัด ลูกค้าที่ร้านตัวเองเลยครับ
แต่ว่าใช้ลายเดิมมันกลางไม่น่าได้แล้ว
ได้ครับตามสบายเลยจะตัดเป็นรองทรงสูงให้อาจารย์ใหญ่ดูก็ได้ครับ
ครับผม
ตามสบายเลยครับ นะครับ บริษัท 1MM นะครับเป็น บริษัทที่บริหารแอปพลิเคชัน On Hair 24 นะครับ โลโก้นะครับเป็นสีแดงนะครับสำหรับผู้ จองคิวตัดผมนะครับอยากจะตัดผมออนไลน์ อยากจะจองคิวตัดผมครับที่บ้านก็สามารถ จองคิวผ่านแอปพลิเคชัน On Hair นะครับ 24 นะครับเป็นโลโก้สีแดงนะครับ สีแดงคือตัวนี้นะครับ ตอนนี้ช่างโอ๊ตปรับเป็นรองทรงสูงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เชิญเลยครับเชิญเลย นั่นแหละ นะครับ คือตามที่อาจารย์ใหญ่นะครับได้เห็น skill การขึ้นทรงนะครับด้วยรองฟัน ที่เห็นนะครับ ในเวลา1นาที27วินาทีนะครับอาจารย์ใหญ่ก็ให้ผ่านแล้วนะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าช่างโอ๊ตเขาก็ ทำงานแล้วนะครับ ประจำที่ร้านแล้วนะครับ ดูการ จับหวีดูการสไลด์หวี ดูการใช้นิ้ว กลางนะกดพับหูลงนะครับ เพื่อให้ใบมีด ไม่ไปชนกับใบหูถือว่านะครับได้ พัฒนาการมาอย่างดีนะครับฝึกฝนมาดีแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ช่างโอ๊ตก็ได้ ลงมือนะครับกันขอบนะ คือปกติเนี่ยช่างโอ๊ต ตัดผมอยู่ที่ร้านตัดหัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
180ครับผม
โอเคได้ราคาอยู่นะ180เลย แล้วก็ อายุงานกี่ปีแล้วครับเนี่ย
ประมาณ ปี2 เดือนได้ครับ
โอเค14 เดือนนะครับก็ถือว่าเปรี้ยวแล้ว ครับก็เป็นปลาส้มก็กำลังเปรี้ยวเลยนะครับ
ยังอีกไกลครับ
ไปอีกไกลนะค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ
ครับผม
อนาคตยังอีกยาวไกลตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
24ครับผม
กำลังหวานครับพี่น้อง กันขอบนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างกันขอบนะ หลังจากเรา อันนี้ที่เริ่มแรกนี่ขึ้นทรงด้วยรองฟันเบอร์อะไรครับเนี่ย
1.5ครับ
1.5นะ
ก็จะจบ พยายามจบด้วย5ครับ
ครับ
ดูก่อนว่ามันจะเรียบร้อยไหมครับ
ครับ กัน ด้านซ้ายแล้วก็มากันด้านขวานะครับกันขอบนะกันจร ตอนนี้นะครับช่างโอ๊ตก็กำลังนะครับ ลงใบมีดนะครับเป็นใบมีดของเจ้า clipper นะครับตัวเล็กนะ การใช้เครื่องไม้เครื่องมือก็คล่องแคล่วว่องไวนะครับ พี่น้องประชาชนที่ อยากจะจองคิวตัดผมนะครับอยู่ที่พื้นที่อยู่ที่ไหนนะปทุมธานีหรือเปล่าครับ
ใช่ครับปทุมธานีลำลูกกาครับ
คลอง 7
ใช่ครับก็ได้หมดนะครับถ้า
ในพื้นที่
มาถึงร้านแล้ว
หมายถึงว่าพื้นที่ให้บริการอ่ะ
โอ้ผมว่าธัญญาลำลูกกาได้เลยครับ
ก็ได้เลยนะ
ใช่ธัญญาลำลูกกา
ครับพี่น้องประชาชนที่อยู่นะครับย่านลำลูกกาตั้งแต่คลอง 1ยันคลอง 10 10เท่าไหร่นะพื้นที่ถึง 12ไหม
อืม 12ได้อยู่ครับ
ได้อยู่นะ
ได้อยู่ครับ
ครับแล้วก็ธัญบุรีนี่ก็เรียกใช้บริการได้เลยนะครับ
ก็
ผ่านแอปพลิเคชันนะครับ On Hair 24 นะครับสีแดงนะไปโหลดได้ที่ App Store Play Store ได้เลยนะครับ เราก็จะมีช่างนะครับที่มีฝีมือนะครับไว้คอยให้บริการนะครับพี่น้องประชาชนอยู่แล้วนะครับ วันนี้วางแผนตัดแบบ ไหนครับแบบ นวลกลืนใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันแค่นวลเกินครับ
นวลกลืนไม่ต้องเกรียนมากนะครับ
ครับผม
โอเคนะครับ อยากจะให้ช่างโอ๊ตใส่สไลด์ท้ายทอยให้มันบางนิดนึงหน่อย
ครับผมเดี๋ยวจะมี
ครับด้วยเบอร์ 1หรือว่าเบอร์ 1เบอร์ 15ก็ได้ครับ
ครับผม
ช่างโอ๊ตถนัดขวาช่างโอ๊ตก็ไปสวมรองฟันเบอร์อะไรครับเนี่ย
มีเบอร์0.5ครับ
เบอร์ 15นะ หลังจากเรา เก็บรายละเอียดด้วย 0.5 เสร็จแล้วเนี่ยก็อยากจะเห็นช่างโอ๊ต นะครับซอยผมข้างบนนะครับว่าตัดได้ไหมนะครับนั่นเอง ปกติช่างโอ๊ตนี่เป็นเกิดวันอะไรครับเนี่ย
เกิดอะไรนะ
วันเกิดเราวันอะไร
24 สิงหาครับ
วันอะไรจันทร์อังคารพุธ
วัน ศุกร์มั้งครับ
อ๋อวันศุกร์ใช่ไหมวันเดียวกับอาจารย์ใหญ่เลย
เหรอ
ใช่
ใส่ลายไปก่อนนะ
ครับ ครับให้เห็น กรอบทรงชัดๆเห็นโดนหั่นชัดๆให้ พี่น้องประชาชนแล้วก็ช่างตัดผมนะครับ partner ของ On Hair ได้เห็นด้วย นะครับว่าการ เข้ามาทดสอบที่ center ของ บริษัทนะครับจะต้องสามารถตัดผมได้นะครับ ไปให้บริการพี่น้องประชาชนก็ต้อง สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้แล้วก็ เราต้องการจะส่งมืออาชีพนะครับไปให้ ลูกค้าได้ใช้บริการเลยนะครับ โดยเฉพาะทรงมาตรฐานเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะครับ รองทรงต่ำรองทรงกลางรองทรงสูงนะครับทรง skinhead ตัดทรงอเมริกันรันบินได้ยิ่งดีนะครับ นี่ครับดูนะครับ ตอนนี้นะครับช่างโอ๊ตก็ไปใช้ 0.5 สไลด์ขึ้นไปนะครับเชื่อม กับเบอร์1ครึ่งเลยนะครับเป็นความ สามารถเฉพาะตัวของช่างโอ๊ตนะครับ พี่น้องประชาชนนะครับที่อยู่ในพื้นที่ของลำลูกกา ธัญบุรีนะครับปทุมธานีนะครับแล้วก็ใกล้เคียง สามารถสบายใจได้นะครับ ช่างของ On Hair 24 นะครับ partner เนี่ย มีความเป็นมืออาชีพอยู่แล้วนะครับ ถือว่ายากนะครับทรงนี้นะครับเพราะอะไรยากเพราะว่าผมลูกค้ามี3สีนะครับขาวดำ แล้วก็เทา ครับช่างโอ๊ตก็สามารถเกลี่ยสามารถตัด ส่วนคืนครับ ได้ดีนะครับ โอเคเอาแล้วช่างโอ๊ต จะตัดซอยเลยครับผมให้ผ่านแล้ว ได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวจะรอเกินไป
ครับ นิดเดียวนิดเดียว
มันเป็นยังไงมันยังไม่สัใจใช่ไหม
ครับผมนิดเดียว
เชิญเชิญเชิญ
ผมต้องจริงต้องเก็บขอบอีกนะ
พอแล้วพอแล้วรู้แล้วรู้แค่นี้ก็รู้แล้ว เอาซอยเลยอยากจะเห็น ฝีมือการตัดซอยผมของ ช่างโอ๊ตนะครับส่วนบนนะครับว่าเป็นไงบ้าง ตอนนี้ช่างโอ๊ตก็เอาขวดฉีดน้ำมานะครับเป็นขวดฉีดน้ำเปล่านะไม่ใช่ขวดเหล้านะครับพี่น้อง อย่าเข้าใจผิดนะ มาดู เทคนิคนะครับการแบ่งผมของช่างโอ๊ตนะครับเขาก็จะมีหลักมีเกณฑ์ของเขานะครับมีการเก็บกรรไกร เรียบร้อยเลยนะครับ นี่นะ ตัดไม่ตัดธรรมดานะครับเบี่ยงกรรไกรเก็บต่างหากถือว่าฝึกฝนมาดีแล้วนะครับ
ปกติเขาไม่เหวี่ยงกันแล้วครับ
เข้ามา <laughs> อะไรนะ
ปกติไม่เหวี่ยงกันแล้วครับ
เหรอวันนี้เบี่ยงมาใช่ไหม
ไม่ปกติคนอื่นเขาไม่เหวี่ยงกันแล้วครับ
ไม่ปกติจับก็หลุดมืออยู่แล้ว จับก็หลุดมาแล้วมือ ครับจับกรรไกรแต่ละทีนี่กลัวหลุดมือ บางทีก็หลุดมืออยู่บ่อยเลย คนที่เบี่ยงเป็นคนที่ ได้ฝึกมาอย่างดีแล้วนะครับ
อ๋อเราไปทางลัดนะครับ
ใช่
ง่าย อะไรที่มันช่วยได้ก็ ผมก็ให้มันช่วยไปหมด
ไม่ธรรมดานะครับ ตอนนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ ช่างโอ๊ตนะครับ ที่ผ่าน การทดสอบนะครับจาก อาจารย์ใหญ่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูแค่นี้ก็รู้เรื่องแล้ว นะครับไม่ต้องไปดูเยอะ ไม่ธรรมดา ตรงไหนเกินนะครับช่างโอ๊ตก็จะตัดออกนะครับ ก็จะตัดตามแบบ feeling ตัดตามความรู้สึกที่เห็นนะ คือนะครับ วิธีการตัดผมมันมี 20,000 วิธีนะครับ ช่างโอ๊ตใช้วิธีที่ 228 นะครับ วิธีนะ เราก็ตัดด้วยความมั่นอกมั่นใจนะครับ เราก็จะเหวี่ยงกรรไกรนิดหน่อยครับ เพื่อ ลดความตื่นเต้นนิดหน่อยนะ ข้างหน้ามาดูนะครับว่าเขาจะยกซอยยังไงนะครับ คือปกติช่างโอ๊ตได้ถามลูกค้าไหมว่าจะเอาออกเท่าไหร่ถามมาถามไหม
ถามครับผมว่า
วันนี้ทำไมไม่ถาม
เออผมว่าเอาแบบพอดีพอดีดีกว่าครับ
โอเค
ที่ดูดีไม่สั้นไปไม่ยาวไป
ก็ตัดไปเลยครับ สรุปว่าช่างโอ๊ตคิดแทนลูกค้าถูกไหม
ก็ <laughs> ก็ตามนี้ก็ใช่ครับ ก็ตามนี้ก็ใช่ครับ
ก็ใช่นะ โอเคนะครับอาจารย์ใหญ่ก็ฝากให้ช่างโอ๊ตไปถามลูกค้าด้วยนะว่า
ครับผม
ลูกค้าผมจะตัดออกประมาณนี้ลูกค้าโอเคไหมนะผมจะเพิ่ม เทคนิคการ สื่อสารกับลูกค้าด้วย ตรงนี้นะครับช่างโอ๊ตเห็นว่าผมมันอยากโศกช่างโอ๊ตก็เลยใช้กรรไกรตัดเลย นะครับ ดีครับดี เอาละช่างโอ๊ตถ้าซอยเสร็จแล้วช่วยเอาไดร์เป่าผมจัดทรงให้หน่อยนะครับ จัดทรง นิดหน่อยก็พอครับพอได้เห็นรูปทรงเฉยๆนะครับ ถ้าอยากจะใส่ปอมเมดอยากจะใส่เปอะไรก็ใส่ได้เลยตามสบายครับ ถ้าลูกค้าไม่อยากใส่ก็ไม่เป็นไร
มาตรงกลางใส่ใช่ไหมพี่ เหมือนว่า เราธรรมชาตินะครับ
คนที่มาทดสอบนะครับกับ Center สาขาสายไหมนะครับหรือว่ากับอาจารย์ใหญ่ นะครับถ้าไม่แน่จริงก็ไม่มานะ ทุกๆคนที่ช่างใหญ่ หรือว่าอาจารย์ใหญ่มองหรือว่าได้ทดสอบทุกคนแน่จริงนะครับทุกคน ตัดผมได้นะครับได้จริงนะที่เขามาบางคนก็มาตัดผมได้ ราคา650 บาทนะอย่างช่างดีโดนะครับ อย่างช่างโอ๊ตก็ ตัดผมหัวละ180 บาทนะในร้านเนี่ยถือว่าได้ราคามาไม่ธรรมดา อยู่นะมีการ ตัดแบบทรงเทคนิคแบบ cutting ด้วยนะครับ ไม่ธรรมดา ช่างโอ๊ตก็ตั้งใจตัด สมราคาครับที่เขาตัดผมมาหัวละ180อ่ะ ถ้าต่อไปได้หัวละ800ช่างโอ๊ตเอาไหม
<laughs> เอาครับเอาครับ
เอาโอเค นะครับ สมราคาอยู่ละเอียดยิบเลย คือใช้เวลาตัดที่ร้านเนี่ยตัดกี่ประมาณกี่นาทีครับช่างโอ๊ต
แล้วแต่ทรงครับ25 ถึง 45
ก็ถือในเวลาที่มาตรฐานอยู่ไหมครับ
ครับผมว่ามาตรฐานนะใช่บางทรงก็ง่ายฮะ
ไม่รีบร้อนเกินไป ครับ
บางทรงตัดแค่ด้านล่างด้านบนไม่ตัด
ครับ ข้างบนนี่ช่างโอ๊ตจะมีการสับฟันปลาไหมครับข้างบน
ผมว่าบางแล้วนะครับ ผมว่าน่าจะพอดีนะครับ
โอเคเชิญเอาไดร์เป่าเลยครับ
หรือว่าแล้วแต่ลูกค้านะ
ส่งไดร์ให้ช่างโอ๊ตหน่อย อยู่ตรงนี้นะช่างโอ๊ตไดร์ นะครับตอนนี้ช่างโอ๊ตก็หวีผมนะครับเข้าทรง ให้ลูกค้านะครับ ปกติได้ใส่ปอมเมดใส่แว็กอะไรใส่สเปรย์ลูกค้าไหมช่างโอ๊ต
มีครับผมแต่ว่าต้องถามลูกค้าก่อนครับว่าจะเซ็ตไหมหรือว่าจะปล่อย แบบธรรมชาติ
ก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับช่างโอ๊ตนะครับลำลูกกา คลอง 7ด้วยนะที่ผ่านการทดสอบ ฝีมือนะครับจาก Center นะครับ On Hair 24นะครับสาขาสายไหมนะครับ มาช่างโอ๊ตตอนนี้นะ ก็
ครับ
ขอบคุณ ตัวเอง ขอบคุณตัวเองที่นำพาตัวเองมา
ขอบคุณ ขอบคุณตัวเองที่นำพาตัวเองมาครับ
นะครับก็ ตอนนี้ก็รู้สึกเป็นไงบ้างหลังจากเราทดสอบฝีมืออาจารย์ใหญ่แล้ว
ก็รู้สึกปกติแล้วครับเพราะว่าเราทำมันฝนฝึกฝนทุกวันนะครับ
เฉยๆ ดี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 
มันก็เป็นกลายเป็นเรื่องปกติครับ
ครับ ก็ฝากตัวฝากตัว ฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้องประชาชน จังหวัดปทุมธานีหน่อย
ครับผม ฝากตัวด้วยนะครับก็ ฝึกฝนกันไปครับผมยินดีที่รู้จักทุกท่านนะครับ
ถ้าอยากจะใช้บริการก็โหลดแอปพลิเคชันมาไว้ในมือถือนะครับ เป็นโลโก้สีแดงนะ On Hair นะครับ24นะครับ แล้วก็จองคิวมานะครับอยากจะตัดผมนะครับอัตราการให้บริการนะครับ300
ครับ ใช่ครับ
บาทนะครับจากบ้านลูกค้าไปหาช่างนะครับ